นี่ นี่นะครับเปิดมาหาดเล็กนะครับ ยังไม่เปิด
หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า สี่สิบสาม เมตร
นี่นะครับเดี๋ยวลงไปหาดเล็กกัน ไปฝันมานานแล้วครับขับรถผ่านไม่รู้กี่เที่ยวแล้วไม่เคยได้แวะ มาถึงก็ค่ำ เป็นทางก็ มาแต่เช้าเลยครับชาวบ้านชาวช่องก็ไม่มาหรอกป่านนี้ ใช่ไหมวะ ชาวบ้านชาวช่องก็ไม่มา <laughs> เราชอบอะไรที่มันแปลกๆ โอ้ เถาวัลย์สูงสูง นี่ครับมาถึงแล้วหาดเล็ก ว้าว
ไม่ไม่ขาวสู้ ติดไม่นานไม่ได้นะ
ก็จะเป็นชายหาดเล็กๆนิดเดียวเองนะครับก็ตามชื่อไป มี
ดีนะอย่างนี้นะ ไม่ไม่ต้องไงโน้นอยู่ เวลา